เก่งคุณทำอะไรดูนี้ผมเป็นตากล้องให้วันหนึ่งเอาไหม
อ่ะ
โชว์ฝีมือหน่อย
พระเอกก็คือกัวคาโมเล่เอ้ย
เฮ้ย
อะโวคาโด
นี่คุณเล่นมุกนะเนี่ยตลกเลยเป็นพวกปลาทอดไก่ทอดพวกเนี้ยเป็นร้านอาหารจีนนะ
นี่มึงมาอำกันหรือมาถ่ายคลิป
อร่อยมาก พอสวรรค์ว่ะกินสนุก โอเค
สวัสดีครับกลับมาพบกับCOOKKIMAOผมวันนี้ก็มาแปลกๆนะทำไมมาแบบนี้ก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าผมจะไม่ทำกับข้าวเองนะครับจะให้ตากล้องมาทำมีคนคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยอยากเห็นหน้าตากล้องเฮ้ยอยากให้ตากล้องมาทำกับข้าวเอาจัดไปวันนี้เดี๋ยวจะให้เชฟของเราเปลี่ยนตัวเป็นตากล้องผมจะไปถ่ายแทนนะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ ตากล้องก็คือเพื่อนผมเองนะครับชื่อโป้งนะมาดูกันว่าเขาจะทำเมนูอะไรให้เราดูกัน
ขั้นตอนง่ายๆเรามีอะไรบ้างมีหอมแดง
อ่า
ผักชีซอยมาเลยแล้วก็มะเขือเทศเนี้ยใช้เป็นมะเขือเทศเนื้อมันจะอร่อย
อ่า อ่า อันนี้เป็น beef เป็นแม็ก
แล้วก็
beef tomato ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับแล้วก็ซอยถี่ๆอย่างนี้มา
เนื้อใช่ไหมเนื้อมันใช่ไหม
เนื้อมันเนื้อก็เอาไว้ดูดดีกว่า
อ่ะเอามึงไปติดยาเขาแล้วไอ้เหี้ยไปติดยาเขาแล้ว
อ่ะ แล้วก็อันนี้จริงๆเขาไม่ใส่กันแต่ว่าผมชอบแบบให้มันมีรสเผ็ดๆนิดนึงก็ใส่พริกป่นมา
อ๋อชอบแบบซ่า
อ่า เออ แล้วก็นี่ครับพระเอกก็คือกัวคาโมเล่เอ้ย
เฮ้ย
อะโวคาโด
นี่คุณเล่นมุกนะเนี่ยคุณตลกแล้วเนี่ยคุณตลกแล้วคุณเริ่มตลกแล้ว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเลมอนนะ
เปลี่ยนที่ดีกว่าไปเหี้ย เอาแล้วนี่คุณอันนี้ทำเพื่ออะไรผมอยากรู้
เวลากรีดมันจะง่ายครับไม่
ผมจะเห็นวันนั้นไหมไอ้เหี้ย
อ่ะพออย่างนี้ได้มาปุ๊บ
แล้วไงต่อ
เราเอาช้อนคว้าเลย
คือถ้าเกิดมันนิ่มเนี่ยมันจะควานง่ายอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันแข็งนี่เป็นไง
ใช่ใช่ แข็งก็ความยากหน่อยไม่อร่อยด้วยจืด
อ๋อนึกว่าแข็งแล้วไปเที่ยวตกใจ โทษทีไอ้บ้าพอเวลาบ้างไว้มันง่ายนะ
ใช่
นี่เวลาบี้ง่ายหน่อย
แต่เป้บี้เก่งบี้เก่งกว่าเยอะ
เห็นได้ไงดีกว่าเห็นได้ไงพูดตรงเลย
พี่องค์เล่าให้ฟัง
อ๋อ ไปซวยทุกบ้านเลยทีนี้ไอ้เหี้ยกันนี่ซวยสองบ้าน แล้วเดี๋ยวคุณดูมืออาชีพนะพูดถึงอ่ะดูสะอาดสะอาดนะ
เออผมพร้อม
ไม่แล้วมีขายที่ร้านไหมถามจริง
จริงๆอยากขายแต่ว่าหน้าของอะโวคาโดอ่ะมันแบบบางทีก็ดีไม่ดีไงเราก็
ก็คือจะไม่ขายอย่างง่าย
อยากจะขายเดี๋ยวเราหาก่อน
กูเห็นของอร่อยไม่เคยขายเลย ขายแม้แต่ปลาดิบเนี่ย
เดี๋ยวก่อน อร่อยไหม
ก็อร่อยปลาดิบก็อร่อย
อ๋อโอเค อ่ะประมาณนี้ครับองค์
แต่มันสกปรกไงจริงๆอ่ะ
ปลาเหรอ
มึงอ่ะ
อ่ะ จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศเราชอบก็ใส่ไปให้หมดเลย
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
จริงๆปริมาณไม่ต้องเป๊ะหรอกเพราะเอาที่เราชอบว่า ชอบกินไหมก็ใส่เยอะหน่อยได้
คือคนถ้าเกิดคนชอบอะโวคาโดเยอะก็ใส่อะโวคาโดเยอะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
แล้วถ้ากูชอบกินไก่ทอดอย่างเงี้ยกูใส่ไปไหม
ก็ใส่ได้อยากจะใส่ก็ใส่ใส่อะไรก็ได้ใส่เหล้าก็ได้เอามาล่ะ
เออ อะไรก็ได้มึงกดกูปะเนี่ย
ก็หอมแดงนิดหน่อยพอไม่ต้องเยอะมาก จากนั้นก็ผักชีครับผักชีที่เราซอยมา
ผักชีจริงๆส่วนผสมน้อยนะพูดถึงอะ
น้อยไม่เยอะ
จะเป็นกับแกล้มได้เลยนะเมนูนี้ใช่ป่ะ
อ่ะ
คือจริงๆอะผมเคยกินแล้วเมนูเนี้ยผมก็เลยชอบแล้วก็ไอ้โป้งทำอร่อยเมนูนี้
พักไว้นิดนึง แล้วก็มาใส่มะนาวครับ
ใส่เยอะไหมมะนาว
สักจริงๆประมาณนี้สักลูกหนึ่งก็พอนะ
รอ แล้วเกลือคุณไม่ใส่อะเกลือ
เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง
โอเค ไม่ใช่ว่าเกลือมันดึงน้ำออกจากพวกนี้เหรอคุณไม่ใส่ก่อนเหรอ อ่ะเนี่ยไปเบมีความรู้ซะแล้วไปเบแบบ
ใส่นี้ก่อน
เพื่อนซะแล้ว
บีบไป เชือบเลมอนครับเลมอน
เนียนไง
ใส่เลมอน
ทำไมต้องใส่มะนาวแล้วก็เลมอนอ่ะ
จริงๆมะนาวอ่ะเปรี้ยวมันเปรี้ยวโดดแต่เลมอนมันทำให้กลมกล่อมขึ้นจริงไหมจริงไหมจริงไหมครับเชฟ
อะไรนะ
จริงไหมเรื่องนี้จริงไหม
อะไรนะ
มะนาวเปรี้ยวโดดแล้วก็เอาเลมอนมาตัดให้มันกลมกล่อม
ใช่จริงๆเลมอนเนี่ยมันจะออกเปรี้ยวหวานเขาเรียกแต่มะนาวนี่จะเปรี้ยวจี๊ด
เปรี้ยวหวานนี่กินกับอะไรเปรี้ยวหวานกินกับอะไร
อะไรนะ ก็จะเป็นพวกปลาทอดไก่ทอดพวกเนี้ยเป็นร้านอาหารจีนอ่ะ
นี่มึงมาอำกันหรือมาถ่าย
ไม่ได้เขารู้แล้วว่าผมไม่ได้ถ่ายเนี่ยทำไมคุณพูดออกมาอันนี้
ก็นี่ครับเกลือใส่แล้วครับเป้
เหมือนมาอำกันน่ะ
นี่กับ
เกลือใส่เกลือไม่ต้องเยอะใช่ไหม
ไม่ต้องเยอะแค่นี้แหละ แล้วก็คลุกเลยเรา
จริงๆหัวใจของอันนี้นะ คือมันต้องใช้มือขยำว่ะคุณไม่งั้นคุณต้อง traditional หน่อย มันต้องขยำนะตัวเนี้ยนะโกคาโมเล่เนี่ย
ผมเติมพริกด้วยครับพริกป่นนิดหนึ่ง
นิดหน่อย
ใช้มือนะครับใส่ถุงมือนะ
จ้า ใส่ถุงมือแต่เมื่อกี้กูเห็นมึงเอาถุงมือไปหยิบอะไรเต็มหมดเลยนะ
ก็เช็ดขาอะไรบ้าง
นี่คือโกคาโมเล่เลยอย่างนี้เลย คือมันจะกลายเป็นเนื้อเหมือน dip ใช่ไหม dip ซอสอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่
มันอร่อยตรงนี้แหละกูว่า
มันต้องบี้นะมันใช้ทัพพีมันไม่ได้ไง
แล้วก็เสร็จเลยอ่ะ
เสร็จแล้วแค่นี้แหละแล้วก็คู่กับตอร์ติญ่า
ตอร์ติย่า
แผ่
ไม่ใช่นาโชเหรอ
นแป้งตอร์ติญ่า
เขาเรียกว่าอะไร
ตอร์ติญ่านะนาโชมันจะเป็นแบบตอร์ติญ่าบวกชีส
อ๋อเหรอ
ตอตีย่าตอตีตาตอตีปู่
ตอร์ติย่าตาติตาตอติปูเฮ้ยคุณตลกว่ะผมชอบคุณว่ะ คุณชงดิทั้งนั้นอ่ะ
นะครับก็เราคนให้ได้ texture ประมาณนี้รูบี้บี้มันจะแบบไม่ละเอียดมากมันมีเนื้อนิดนึง
ยังได้แบบ texture ที่แบบกินเข้าไปกึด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 อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ แล้วปิดท้ายด้วยเมื่อกี้ลองชิมแล้วขอเพิ่มพริกอีกนิดนึง
บังไฟ
แล้วก็เกลืออีกหน่อยนึง
บังไฟอ่ะไว้ ขึ้น15 ค่ำอ่ะ
แล้วก็สุดท้ายครับเราใช้ผิวของเลมอนเพิ่มความสดชื่น
นี่อันผิวนี่โอ้โหนี่เทคนิคเชฟนะเนี่ยคนนี้ไม่ธรรมดา
ผมสิกุ๊กขี้เมาครับ
แน่
โอ้โห
คุณยึดช่องผมแล้วนะเนี่ยตอนนี้คุณยึดช่องผมแล้วนะ
น่าดูกว่า
มาเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟครับ
น่าดูกว่าเยอะเลย
ไอ้แล้วถ้าเพื่อนๆชอบบอกนะกูได้สบายไม่ใช่หรอกกูเกลียดทำเหมือนกันวันนี้
นี่ตักเลย
แล้วเวลาเสิร์ฟเนี่ยก็เสิร์ฟกับคุณไปซื้อโดริโทสมาเลยได้ใช่ไหม
ได้
แล้วโดริโทสก็
จริงๆมีอีกยี่ห้อหนึ่งมันจะจืดกว่า
แล้วโดริโทสเข้าได้ไหม
ก็ได้ก็ดีนะก็จะได้มีเงิน
แน่ อุ้ยน่ากินมากเนี่ยง่ายๆเลยนะ
อ่า
พวกแบบว่ากับแก้มงานปาร์ตี้นะ ทำไมคุณไม่ทำขายวะผมไม่เข้าใจวะ
ก็อยากขายครับอยากขายอยู่ครับ
แล้วก็ไม่ขายอยู่ดี
ขายครับขายครับ
เฮ้ยนี่ผมยังไม่ได้ชิมเลยดูดิเพื่อนนั่งลุมพึงแล้วเนี่ยอร่อยไหมอาถามจริง นี่คุณดูนี่ channel โมแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นช่องปืนที่ดังที่สุดเกือบดังที่สุดแล้ว ตอนนี้คุณ present หน่อยได้ไหมว่ามันเป็นยังไง
ลองชิมเลยไม่ต้อง present แล้วป้อนได้ไหม
ไม่คือเดี๋ยว เฮ้ยพี่บ้า ไม่เอาแล้วคุณเดี๋ยวช่องเป็นช่องเกย์เหี้ย
อะไรวะ
ดูนี่ คือต้องเอาสองอันนี่ประกบนี้ คือจริงๆตัวเนี้ยสดชื่นผมบอกให้กินแล้วสดชื่น
สดชื่นสิ อร่อยมาก
พอสวรรค์ว่ะ วันนี้มีประจวบเหมาะพอดี เรามีคนที่เหลือรอดจาก คลิปวันนี้ ยังอยู่ยังไม่ไปไหน คือคุณกิตเตอร์โอ๊ต
แล้วประเด็นคือฝากไมค์กับผมไว้ตั้งนานพวกผมก็นั่งคุยกันไปแล้วคุยกันเข้าไม่เอาไม่เป็นไรครับ
ชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย
อะไรอ่ะอาจารย์
กัวคาโมเร่กับตัวของโดริโทสเลยโดริโทสเลย
จริงปะเนี่ย
ลองกินว่าเจ็ดว่าตากล้องผมนี่ฝีมือเป็นไง
ไม่แล้วถ้าเขาทำอร่อยแบบคุณนี่จบเลยนะ
ก็อร่อยกว่าอยู่แล้ว
นี่อันนี้ผมเคยเห็น
เป็นไง
ยัง
อ๋อเลย
ต้องกินต้องจิ้มประมาณนี้ไหม
กรอบไหม ต้องอย่างนี้เลยให้แบบเต็มปากเต็มคำ
อย่างนี้เลยนะรู้ไหมนะ
ชื่น
เปรี้ยวๆ
แล้วสุขภาพนะ
แล้วกรอบๆแบบเละๆกรอบๆมันกินสนุก
คุณไปกินแล้วตามกับแก้มร้านเหล้ามันเลยมีนะพวกนี้ขายนะ
แต่เอาทางที่ดีนะไอ้นี่ไม่ต้องจิ้มฮะอันนี้อร่อยแล้ว
เพราะโดยโพสอร่อยอยู่แล้ว
อร่อย
เข้าได้นะสปอนเซอร์โอเค เยยงครับเยยง
ครับสวัสดีครับ
นี่อาหารสุขภาพนะครับ
พี่บางบอกพี่บางอยากกิน
ลองดู เป็นไง
โดยโต๊ะอร่อย
อ่ะโอเค
แค่เนี้ย เขียวอ่ะ
อ่ะโอเค
อร่อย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 
ไม่ผมไม่อะไรอยู่แล้วผมไม่ได้ทำ
กัวคาโมเล่อร่อยนะพี่
อร่อยครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่เอาด้วยไม่เล่น
ดีไหม
ดีไหม
เขาบอกว่าเป็นอาหารสุขภาพด้วยพี่บังกินแล้วไม่อ้วน
กินแล้วไม่อ้วนไขมันดี
เนี่ยผมกินทุกวันอ่ะ
จริงเหรอจริงไหมเนี่ยไม่น่ากินอ่ะ
แล้วเราก็ไม่อ้วนนะ ไม่อ้วนกว่านี้แล้วล่ะ ดีไหมกินมันเพลินแล้วกินกับแก้มจิบนะ
อร่อย
มันออกแบบว่าเผ็ดนิดๆนะ
ก็ใครอยากมากินนะสรุปคุณจะขายไหมตากล้อง
เดี๋ยวขายครับแต่ว่า
อ่ะแก้ว ตอนนี้ผมชอบมากเพราะอะไรรู้ไหมผมไม่ต้องเข้าไปในครัวร้อนๆไงตอนนี้ผมเย็นสบายผมแบบ happy อ่ะ คือแบบขอให้เป็นเมนูสลัดตลอดไปเลยได้ไหม
ชวน
อย่าแผ่วอย่าแผ่ว สบายจังเลย เฮ้ยเฮ้ยเอาดีเฮ้ยพ่ออย่าใกล้ไป เอามีไม้อยู่นู้น
แล้วมันก็ฝากไม้ไว้ที่กูเลยกูก็กลัวเสียงเข้ากูต้องคอยดู
อ่ะไปครับปิดคลิปด้วยวันนี้ก็ เหนื่อยเอาวันนี้ก็สบายมากว่าตะกล้องเป็นคนทำนะแล้วผมกึ่มๆแล้ววันนี้เหนื่อยทำงานแต่เช้าไปครับ อย่าแผ่ว ชื่นใจจริงๆไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับถ้าเกิดชอบคลิปคอนเทนต์แบบนี้นะก็ บอกกันแล้วกัน เจอกันครับ